ถามว่าวิทยุบนเครื่องบินใช้งานยังไงครับคำตอบก็คือ ในการใช้งานวิทยุสื่อสารมันก็จะมี2อย่างใช่ไหมก็คือตัวส่งแล้วก็ตัวรับ ในส่วนของตัวส่งอ่ะหลักๆก็จะใช้2ที่นั่นก็คือ ใช้หูฟังควบคู่กับการกดตรงนี้ที่เป็นปุ่มของคันบังคับนักบินหรือว่าจอยสติ๊กและอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวไมค์ที่วางข้างๆอันนี้เนอะส่วนการรับมันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยชุดนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าในการรับสัญญาณคลื่นวิทยุเนอะโดยที่สังเกตว่ามันก็จะมีหลายอันให้เลือกใช้เลย ถ้าหากว่าอันไหนเราเลือกใช้ก็จะเป็นแสงไฟอ่ะมันสว่างขึ้นมา ถ้าไม่สว่างแบบนี้ก็คือเราไม่ได้เปิดใช้เนอะแล้วก็อันเนี้ยที่เราเห็นว่ามันมีปุ่มสีเขียวอ่ะที่เลือกได้แค่อันเดียวอ่ะก็คือตำแหน่งที่เราต้องการส่งคลื่นวิทยุไปเนอะไม่ใช่รับ การบังคับว่าเราจะรับสัญญาณจากอันไหนบ้างอ่ะก็คือใช้ปุ่มนี้ที่มันมีแสงสีขาวออกมา แล้วก็สามารถกดได้มากกว่า1อัน